แค่นี้ละ 1585 นะครับ
พลักเรื่องปัญญา
50 บล็อกใส่ 30
ไอ้วัชพืชเนี่ย
บล็อกโดนัทให้มา 22 มูฟ
แม่กดอันที่
เพิ่มจำนวน candy ไปก่อน
มันจะมีอันที่เป็นรูปกล้องใช่ไหมรูปกล้องแล้วก็มีรูปวงเวียนไปมาแล้วก็อันที่สามที่เป็นรูปไม้น่ะกดอันที่เป็นรูปไม้ ได้ยินแล้ว
จัดไป เขาเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันนะครับ จรวดกับระเบิด โอ้ไม่ทันมองนะครับ มีโอกาสได้กงจักรหลักสี จัดไป
โอ้โหถ่ายรูปซิประภัยถ่ายรูปซิ ถ่ายรูปซิประภัย อรดามานั่งแล้วประภัยถ่ายรูปวัชระเขากล้องมาเร็วๆวัชระเขากล้อง อ้าวใครถ่ายบอกว่าให้ถ่ายฉันกดถ่ายไม่ได้
สีส้มจัดไป
กดได้ยัง กดได้ไหมอรดา
เรียบร้อย ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม2 ดาวเนาะ2 ดาวก็ยังดี
ประภัยไปพาผู้ใหญ่ลงไปเขาอุโมงค์ตรวจที่ในนั้นมันมีอะไร
โอ้โห โอ้โห ดาวเดียวโหดเกิน